พี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำแม่มอนเด้อน้ำใหม่ต้มนี่ก็สมปลา ปิ้งแหนมเด้อพี่น้องเด้อแจ่วปลาแดกกินกับ กินข้าวน้ำแม่มอนเด้อมาทุกผู้ทุกคน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้าน้ำคิงเด้อพี่น้อง เนี่ย
ดังแน่เพิ่นก็บ่ได้ยิน
ลงมือก่อนแล้วก็ที่ก่อน
น้ำส้ม
สบายดีพี่น้อง FC ที่หักแพงเมื่อทุกคนเด้อกินข้าวน้ำแม่มอนเด้อข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กินคิงเด้อ ปิ้งแหนมหน่อยต้มมากินด้วยกัน เถาวันเพิ่นยังโทรศัพท์หาหลานเพิ่นอยู่ ตะวันกันนะ ตาทมเพิ่นก็กินก่อนแล้วกลุ่มทั้งนั้นกินแล้ว กินก่อน มาเพื่อนเพื่อนน้องๆก็ตุกทุกคนลูกหลานเด้อมากินกันเด้อ FC ใหม่ FC เก่า
อืม
กินมันไม่เบล กินข้าวแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าวเขายังเกี่ยวบ่แล้วพี่น้อง เอาอีกประมาณ3-4 มื้อเพิ่นเลยจังสิแล้ว ย่านพ้นตกค่ำเดี๋ยวนี้เห็นเขาว่าพ้นสิตกอีกแล้วเนี่ย หนาวเลยพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาวเลยเด้อ
แต่ว่านั่งคิงอยู่บนน้ำนะ
อากาศหนาวแล้วเย็น
เฮ็ดมาทำน้อยก็บ่เห็นไปใส่ดอก โอ้ยไปบ่หับเลย กินข้าวเขาเวียบเลย
โทรหาไผ
โอ้เว้ย ทำน้อยบ่เห็นเฟซบ่อันนั้นเฟซทำน้อยบ่เห็น มัน ติดต่ออยู่
นักขนาดจะจ้างอาคาร
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ มื้อนี้ก็อาหารก็ เรียบๆง่ายๆ หน่อไม้ต้ม สมปลา
เก็บเป็นติ๊บข้าวให้ แล้ว ใครมา
ลูกลำบากคอ ลูกลำบากอิ่ง ใจ น้องไส้ เนื้อนี่แหละ
ขอฉันจะหาบ่เห็นนะชู
ฮะ เฮ้ยโทษทำน้อยฮะ มันก็โต้รถโต้มอนฮะ
โทรปั่นเข่าบ่
มันไปคือไปเลยบอลน่ะ มันใจคือไป
ไปแล้วบ่ได้ไป
นี่คือทางมันพงโน่
มันหับบ่ รถวางบ่ได้ รถวางบ่
ว่า
รถมันวางบ่บ่ได้ไปใช่บ่
ปั่นเข้าไหม
เออนี่ก็นี่ข้างเฮือนนี่เขาอยากได้รถปั่นเนี่ยอยากปั่นเนี่ย
ได้มาบ่ก็บ่ได้มา
นี่ข้างเฮือนเนี่ย
ช่วยก็แล่นออกไปก็บอกมันแล้วกันมาสิมาฮะ ได้ใจ
เออ
ออกใจไปจ้องกันถาม
เขามาเมื่อกี้เขามาถามมาเมื่อกี้ ใครติดต่อให้ เอาก็เข้าเฮือนนี่ไอ้เนี่ย
ก็เข้ามานี่ก็ไปนี่สิยากสัง
อยู่เฮือนนี่
เขามาเฮือนนี่แหละนี่ข้างเฮือนนี่
บ่ได้ยากได้
ล้านหนึ่งอยู่ข้างเฮือนนี่ บ่นะเขามันเฮือนนี่ปั่นอยู่ข้างเฮือนนี่
นั่นเด้เอา
เฮือนอ้ายนี่
ก่อนนะ
บ่แม่นลุงให้หน้าหรอกอยู่นี่นี่ข้างเฮือนอ้ายนี่
สิมาบ่หรือบ่มา
มาบ่ เออไป
ไปแล้วไปบอกมันใจฮะ
บอกมันไป
สิไปจ้องหาหมอลอตเตอรี่ฮะบอกมันแล้วเอิ้นบอกมัน
เอาท่านี้แหละกินข้าวมากินข้าวมา
กินข้าวเด้อข้าวนำเด้อ
สมปลา
กินข้าวกินข้าว
ตอนนี้แหละ กินเมล อิ่มละเดี๋ยวฮะ
เอา
หืม
เห็นไหมจุ่มหนึ่งของเขาเมื่อยขา เขาเมื่อยขาเจ้าเขากินก่อน
พอตื่นมามันอยู่ซื่อ
ไปแล้ว
มันจะเอางัวออกมันจะเอาควายออก
มาได้บ่มีเงินได้
ไปสวยตั้งเดียวไปกินข้าวเลย10 โมงเลยกินข้าวเช้า เลยมื้อ
มามันบ่ได้
ทั้งมื้อตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวเลย
เอาเถื่อกับตะแลงกินข้าว
เห็นยัง
ตอนเที่ยงจะเช้าไปกิน
กินกาแฟบ่
งัว งัวควายเนาะคือนี่ยำหน้าเนี่ยเอ้ยบ่อยาก
กินกาแฟบ่ตื่นมาแล้วกินกาแฟบ่
บ่ไม่กินหยัง เนี่ยบ่กิน
ขอกินข้าวช่วยอยู่เพื่อนอยู่กันกินข้าวช่วย10 โมงกับกินข้าวเหือ เดี๋ยวกับ11 โมง ข้าวเช้า
ตื่นมาก็ คือยามนี่ยังอะไร บ่อยากงัวอยากควาย เกลือไก่ตอนยามค้างไก่กับเพื่อสิซอยกล้วยครับ ให้ไก่ครับพอแห้ง เกลือปลา
ซอย ซอยกล้วยกับหยัง
ครับ
กล้วยใส่ห้ามให้มันกินแบบ ตัวอาหารบ่เกลือปลา
ครับหัวอาหาร เดี๋ยวอยู่บ่เนี่ย ยามนี่แห้งเด็กวิทย์นี่บางอย่างนั้นนึงวิทย์นี่คุ้มแต่เขาควายนะกับงัวนะ
เออแล้วเขาเราก็สบายดอกเขาแล้วเขา
มีแห้ง
อย่างนี้ พวกเขาเนี่ย
ไม่เอาเข่าอยู่
เขาต้องฮุบตัวมาให้ปั่นแล้วให้เขาปั่นเลย ก็เหมือนเนาะ
ไปแล้ว หาปันคนเดียว
ให้ปั่นไปเดียวแบบ
เดี๋ยวให้เมื่อยเลยบ่ยักอยากไปมาเขาเนี่ยมาปั่นเขาให้
งานอยู่
และใช้ถุงมือนะคะ
แล้วยังปั่นมาเดียว
ปั่นแล้วพันป้าของเขาเก้าเขาแม่นี่ได้บอกคำบอกคือเรา ว่าเขาก็ยังอยู่ในกลางหน้าก็ยังมีไม่แนว ตรงมันแล้วเลียขึ้นมา เอารถปั่นปั่น เห็ดหน้ามันไม่ง่ายนะเห็ดหน้า มันจะเป็นข่าวสดิบ ไม่ห้อย ให้บดบ่ทนดีรอบ่ได้ มันก็เอง สิเช็ดน้องซะหมดมันยากหน่อย ถ้ามีเงินสิน้องซะมันจงเมียนพอเฮ็ดซำแห้งเฮ็ดได้นะเขากินไม่ยาก
ถ้ามีเงินเนี่ยซื้อตะนางอ้อมมดหัวหัว มีเงิน ตังเบื้องนั้นนะ ให้ผักคลองเบื้องนั้น ตังรักนางอ้อมคือหน้าคันทะลงตะนางมันอ้อมมดนามัน
ถ้าปลูกหยังก็ได้ ปลูกไม้มะกอกก็ได้งั้นไม่ปลูกก็ได้มือหัว หัวควายยำดูเขาปล่อย มันก็คืออยู่เขาเด้เขาเลี้ยงไผเลี้ยงมันอันนี้ ไผเลี้ยงให้ปล่อยเด้ ควายหัว เขาไปสอน
แล้วเขาจะกำลัง ปล่อยเลย นอกจากให้ปลูก มันปลูกนี่ มันก็นางอ้อมยึดแล้วสบายดอก
มันมีหัวหน้าหัวเขาปลูกหยังก็ได้ตามคันนากันนะ บางไม้กินหมอกกินหมากปลูกได้ ซูซี่ปลูกมา
ก็เป็นแบะแล้วเดี๋ยว
ฮะ
แบะบ่มีเลย
อืม
นี่บ่
อืม มันกันลงมาสิแล้ว มันลงมากันยั่วๆใช่ มันไปหมดทุกอย่างไปหมดทุกที่ตัวเลย แบะมันบ่หลายเนาะ แต่หลายเติบนะ ในบ้านนี่เบิ่งคนเลี้ยงแบะกับนี่แบะเลี้ยง ลง สิไปหลังคาเฮือนแล้ว กับหลายมันแล้ว
เขาซื้อเป็นโลบ่ซื้อแบะ
เป็นโลกับเขาก็ซื้อเป็นโตเขาก็ซื้อ ตามเจ้าขายเป็นโลเขาก็ซื้อเป็นโล ซื้อเป็นโตเขาซื้อ
โลเท่าไหร่คะ แพงบ่
แบ่เถอะ แบ่เถอะ โล50,000 100ปลายถ้าเป็นเงินบาทก็100ปลาย
100กว่าบาท
50,000เนี่ย
ถุงหนึ่งเลย
แบ่40,000
กินข้าวซึ่งๆแต่เก่งเป็นหยัง เป็นช่วงเรื่องชิงเรื่องกินข้าว
กินฮับผู้บ่าวบ่
กินข้าวก็ช่วงเรื่องชิงเรื่องอยู่ เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บาย